ก็ขอบคุณในกำลังใจที่พวกพี่น้องทุกท่านได้กรุณามาในวันนี้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าน้ำใจที่ท่านเอามาให้ผมเป็นน้ำใจอันบริสุทธิ์ที่ท่านสนับสนุนถึงการทำงานของผมนะครับ ถึงวิธีการทำงานของกระทรวงสาธารณสุข เป็นน้ำใจซึ่งเกิดจากการเห็นคุณค่าของการทำงานนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของการน้ำใจของในเรื่องของการสนับสนุนส่วนบุคคลจะเห็นว่าเป็นน้ำใจที่บริสุทธิ์เพราะว่าเราดูประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะครับ ผมซึ่งผมซาบซึ้งและขอบคุณน้ำใจของพี่น้องสาธารณสุข ในวันนี้มาก แล้วก็คิดว่าก็ยังผมเองเนี่ยก็ยังตั้งใจและจะยืนหยัดต่อนโยบายในการทำงานที่เราได้มีการกล่าวกันขึ้นมาแล้วนะครับ และสิ่งเหล่านี้เองก็คงจะอาศัยกำลังใจของทุกท่านความร่วมมือทุกท่าน นอกจากกำลังใจแล้วนะครับ ผมก็อยากจะแปลกำลังใจเราออกมาเป็นผลลัพธ์เป็นผลงานที่เราจะแสดงให้ประชาชนเห็นว่า สิ่งที่เราเห็นด้วยเห็นชอบ แล้วเราลงไปทำนั้นเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างไร เป็นแสดงถึงให้เห็นถึงจุดยืนของ ของพี่น้องชาวสาธารณสุขทั้งหลายนะครับ รวมทั้งพี่น้องอสมทุกคนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญอย่างหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งก็ได้กรุณามาแสดงความเห็นด้วยและเห็นชอบในเรื่องนี้และให้กำลังใจผมนะครับ มันมีอันนึงที่ผมอยากจะฝากพี่น้องทุกคนนะครับว่า มีประโยคนึงซึ่งผมคิดว่าพวกเราคงเคยชินแล้ว แต่ผมอยากจะมาขอทบทวนอีกทีนะครับ สมเด็จพระมหามหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกท่านเคยตรัสไว้ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ผมขอให้เราทรงธรรมะแห่งอาชีพของเราไว้ให้บริสุทธิ์ นะนานมาแล้วที่เราไม่มีโอกาสได้แสดงถึงความเป็นธรรมะของวิชาชีพแห่งบริสุทธิ์ของเรา วันนี้เราได้มาแสดงน้ำใจบริสุทธิ์ของเรา และแสดงโอกาสที่เราจะทรงธรรมะของอาชีพเราไว้ให้บริสุทธิ์ และรักษาไว้ให้บริสุทธิ์ อันจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศที่ยกที่ประชาชนจะยกย่องแก่วิชาชีพเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำกลับมาให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเรานะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ